เอาว่าไงดี ไปเลยแล้วกัน
อ่าไปพบกับพี่เฟิร์นและพี่เบสได้เลยค่ะ
ไปเลยแล้วกัน แล้วก็แขกรับเชิญของเราได้เลยครับ
และในตอนนี้ครับผมก็อยู่กับ บุคลากรท่านหนึ่งครับของสโมสร อินทรีเพื่อนตำรวจซึ่งถือว่า อยู่ในตำแหน่งที่สำคัญของสโมสรเลยนะครับก็ไปทำความรู้จักกับเขาได้เลยครับพี่บอลครับ สวัสดีครับพี่บอล
สวัสดีครับ
ครับก็อยากให้พี่บอลแนะนำตัวนิดนึงครับว่าชื่ออะไรครับพี่
ได้ครับเอ่อพี่ชื่อวสุชิวปรีชานะครับเป็นผู้จัดการทั่วไปของสโมสรอินทรีเพื่อนตำรวจแล้วก็อย่างที่ว่าชื่อเล่นชื่อบอล
พี่ทำในตำแหน่งในสโมสรนี้พี่เป็นตำแหน่งอะไรครับพี่
เอ่อโดยหลักแล้วเนี่ยผู้จัดการทั่วไปเนี่ยจะดูจริงๆดูทุกอย่างแต่จะไม่เจาะลึกไปในในในส่วนใดส่วนหนึ่งนะจะดูทั้งด้านของการตลาดสายกีฬาฝ่ายบัญชีแล้วก็เรื่องของแอดมินธุรการทั้งหมดแต่
อืม ครับ อืม ครับ
โดยหน้าที่แล้วเนี่ยช่วงนี้เนี่ยพี่จะเน้นเน้นหนักๆไปที่ด้านของสายกีฬากับธุรการจะเป็นส่วนมาก
ครับ
นะครับ
ทางด้านพวกสายกีฬานี่คือพี่ทำอะไรบ้างครับ
เอ่อเป้าหมายของพี่เนี่ยก็คือพี่เป็น คือพูดง่ายเป็นตัว support
อืม
support นะสายกีฬาแน่นอนเราต้องการเป้าหมายของสายกีฬาก็คือทำให้ทีมเนี่ยประสบความสำเร็จ
ครับ
ในสนาม
มีความเป็นมืออาชีพมากที่สุด
ใช่เพราะฉะนั้นในการที่ประสบความสำเร็จในสนามเนี่ยโค้ชที่เราจ้างมาเนี่ยก็คือเราก็ต้องการให้เขาเนี่ย มุ่งเน้นทำงานเนี่ยให้ได้เต็มที่
อืม
ในการที่เต็มที่ก็คือสอนนักฟุตบอล ดูแลนักฟุตบอลเรื่องแท็กติกเรื่องของการหาผู้เล่นอะไรเนี่ยให้เขาไปดูแลหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องอื่นเนี่ยเราไม่ต้องการให้ทาง สายกีฬาต้องมายุ่งเพราะฉะนั้นเรื่องอื่นๆเนี่ยที่ต้องดูแลให้เขาหมดให้หมดนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเสื้อผ้าเรื่องของโภชนาการ
ครับ อืม ครับ
เรื่องของ
งบประมาณ
การเดินทางเรื่องของที่พักโรงแรมเวลาไปแข่งไกลๆเช่นศรีสะเกษหรือบุรีรัมย์จะไปกี่คืนพักที่ไหนอาหารเป็นประเภทอะไร
อ๋อ คือพี่ manage ทั้งหมดเลย
ใช่นะฮะ ครับนั่นก็คือหน้าที่หลักๆแล้วก็จะมียิบย่อยเรื่องรายละเอียดปัญหาของแต่ละนักกีฬาแต่ละคนนะฮะเรื่องเอ่อเรื่องของภาษีเรื่องของเอ่อสปอนเซอร์นะฮะเรื่องของอุปกรณ์กีฬาต่างๆที่นักฟุตบอลเขามี
อืม ครับ
อย่าง ที่มีมาติดต่อให้ไปเดินแบบหรือไปเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับโฆษณาทางเราก็จะช่วย ช่วยประสานงานให้กับทางนักกีฬาเพื่อให้เขาไม่ต้องมายุ่งให้เขากับเรื่องรายละเอียดยิบย่อยแล้วให้เขาโฟกัสกับการฝึกซ้อม
อ๋อ ครับ ครับ
นะแล้วก็การแข่งขัน
อืม เรียกได้ว่าก็ถือว่าเป็นตำแหน่งที่สำคัญในสโมสรจริงๆนะครับ
ก็ก็ก็เป็นเป็นอะไรที่มันมีรายละเอียดเยอะนะฮะแล้วแล้วแล้วเป็นสิ่งที่จำเป็นนะที่ต้องที่ต้องทำที่ต้องทำ
อืม แล้วคำถามต่อไปครับก็คือเนี่ยผมเพิ่งเห็น shop ของ อินทรีเพื่อตำรวจของทางสโมสรเพิ่งทำใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่
ก็อยากจะถามว่าเนี่ยสินค้าในสโมสรตอนนี้มีอะไรบ้างครับพี่
เอ่อหลักๆแล้วเนี่ยสินค้า ที่เราเน้นเอาไว้เอาไว้ขายให้กับแฟนบอลนะฮะก็จะเป็นแน่นอนคือเสื้อเสื้อเสื้อทีม
อืม ครับ
อ่าเสื้อทีมในที่นี้คือเสื้อที่เอ่อทางนักฟุตบอลใช้ในการแข่งขัน
ครับ
นะหลักๆก็จะมีสามสีแน่นอนมีสีเสื้อสีเหย้าซึ่งเป็นสีสีเลือดหมู
อืม อืมรถหมู
เป็นสีของทางใช่เป็นสีของตำรวจอยู่แล้วนะฮะ
ประจำสโมสร ครับ ครับ
เราก็มีสีเงิน
อืม
นะเป็นเป็นเสื้อเยือนแล้วก็ที่มีพิเศษขึ้นมาเป็น limited edition ก็คือสีสีทองเนื่องจากสโมสรเพิ่งจะ
อืม
ปีนี้เป็นครบรอบ ห้าสิบ ปีอ่าก็เลยเป็น
อืม
Golden Jubilee ก็เลยมีสีทองขึ้นมานะฮะในสำหรับปีนี้
โอ้ ครับ ครับ
อ่านอกจากเสื้อแข่งแล้วเราก็จะมี สินค้าอื่นๆผ้าพันคอ
อืมผ้าพันคอ
นะฮะผ้าพันคอหมวกนะฮะพวงกุญแจ
อืม
กางเกงชุดผู้รักษาประตู
ครับ
แล้วก็สติ๊กเกอร์ เสื้อโปโลก็มีนะ
ครับ
โดยโดยหลักๆแล้วเนี่ยเราเราเน้นที่ผลิตให้ น้อยจำนวนแต่ว่าพยายามเปลี่ยนแบบ
อ๋อ
ไปเรื่อยๆเพื่อเพื่อให้มันมีอะไรหลากหลายมากขึ้นสำหรับสำหรับผู้เล่นนะฮะอย่างนี้เราก็เพิ่งจะมีกรอบรูปพร้อมลายเซ็นนักฟุตบอลอ่าอย่างเช่นชาคริตบัวทองที่เป็นคนแรกของสโมสรในปีนี้ที่ยิงแฮตทริกนะครับเจอชลบุรีนะเราก็ถ่ายรูป
เพื่อให้ อ๋อ โอเค อืม อ่า อือหือ ครับ
snapshot เอาไว้ทำเป็นเฟรมแล้วก็ให้เขามีแจกลายเซ็นแล้วก็อันนั้นเราก็ผลิตมาแค่ยี่สิบ ยี่สิบชุดนะเพื่อให้มันเป็นเหมือนกับ มีอะไรใหม่ๆมาให้มาให้กับ
ครับ แฟนบอล
แฟนบอลได้ได้จับซื้อ
ครับ
จับจองครับ
ครับพี่ก็คือแล้วก็อยากจะถามว่าเหมือนกับ สินค้าเนี่ยก็มีหลายอย่างใช่ไหมพี่
ครับ
แล้วสินค้าอะไรที่ขายดีที่สุดอะครับ
ที่ดีที่สุดเนี่ย แน่นอนต้องเป็นเสื้อทีมเสื้อเหย้านะ เสื้อเหย้าที่เป็นชุดเลือดหมูนะอันนั้นขายดีที่สุดนะฮะลองมาลงมาก็น่าจะเป็นผ้าพันคอ
อืม
นะผ้าพันคอเนี่ย ส่วนใหญ่ชอบเพราะว่าตอนจบการแข่งขันเนี่ยทุกคนก็จะชูผ้าพันคอเพื่อโชว์ความจงรักภักดีให้กับสโมสรนะฮะแล้วก็มีการร้องเพลงสโมสรตอนจบนะมันก็จะเป็นเอ่อ
อ่า ครับ ครับ อืม
accessory ที่เอาไว้ใช้ในการ
เป็นบรรยากาศที่อบอุ่น
ใช่ มันก็จะเหมือน อารมณ์มันจะเหมือนเวลาไปดูฟุตบอลในยุโรปหรือว่าในญี่ปุ่นหรือเกาหลีนะฮะก็นั่นก็เป็นเหตุผลว่าทำไมมันเออคนคนใช่
อ๋อครับ มันก็สร้างความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันได้
ใช่ใช่
ใช่ไหม
นะฮะครับ
แล้วก็อยากจะถามว่าส่วนใหญ่ลูกค้าที่มาซื้อเนี่ยเป็น
เอ
คนก่ลุ่มไหนครับพี่
อ แฟนแฟนคลับของเราเนี่ยตอนนี้เนี่ยหลักๆยังเป็นเอ่อกลุ่มโรงงานนะฮะซึ่งโรงงานหลักๆที่เรา
กลุ่มโรงงานครับ
เอ่อ ได้รับการสนับสนุนหลักๆเนี่ยมาจาก
อืม
ฝั่งอยุธยา
อ๋อ
นะแล้วก็จะมีฝั่งของสระบุรีซึ่งเป็นฝั่งของโรงปูนของอินซีนะฮะ
อืม ครับไม่ไกลไม่ไกลเลยพี่
ไม่ไกลไม่ไกลนะคือโชคดีว่าเราอยู่ใน location ของเรามันค่อนข้างที่จะดีมันสามารถที่จะทำให้คนกลุ่มทั้งสระบุรีอยุธยามาได้นะฮะแล้วก็แน่นอนกลุ่มโรงงานนวนคร
ครับ อืม
อ่านี่คือกลุ่มของโรงงานแต่เราก็จะมีกลุ่มของตำรวจนะฮะแน่นอนที่มาสนับสนุนเรา
ครับ อืม
แล้วก็กลุ่มนักศึกษาซึ่งก็มาจากทั้งในธรรมศาสตร์เอง
อืม ครับ
ทั้งในมหาลัยกรุงเทพแล้วก็ที่เพิ่มขึ้นมาก็มาจากมหาลัยรังสิต
อืม
แล้วก็ ชุมชนในบริเวณ ปทุมธานีนะฮะ
อืมครับ
นักเรียนมัธยมก็มาเยอะ
ก็คือตอนนี้ก็คือฐานแฟนบอลก็เริ่มก่อตัวมากขึ้นเรื่อย
ใช่ ครับคือเราค่อนข้างที่จะโชคดีตรงที่เรามีกลุ่มที่เป็นค่อนข้างที่เขาจะเรียกว่า hardcore กลุ่มหลักซึ่ง
ๆอ๋อ ครับ
มีอยู่น่าจะประมาณเกือบพันคนได้ที่ที่เป็นที่เป็นกลุ่มหลักนะตอนนี้เราก็พยายามจะ
อืม ครับ
ขยายฐานตรงนั้นนะให้เป็นกลุ่มคนที่
อืม ครับ
ยังไม่ได้อินกับฟุตบอลขนาดนั้นแต่ มีความสนใจในฟุตบอลแล้วก็วันไหนเสาร์อาทิตย์ที่ว่างเนี่ยก็อยากจะเชิญพยายามที่จะ
อืม
เชิญชวน คนกลุ่มนี้เข้ามาชม
อืม
ฟุตบอลฟุตบอลไทยครับ
ครับพี่ แล้วก็มีสิ่งหนึ่งที่ผมเอ่อคาใจมากเลยพี่คือ ทำไมสโมสรอินทรีพระตำรวจเนี่ยแต่เดิมซึ่งใช้สนามเอ่อบุญยจินดาเป็นสนามเหย้าใช่ไหมครับแต่ว่าตอนที่ขึ้นไทยลีกมาเนี่ยก็เปลี่ยนจากสนามบุญยจินดามาเป็นสนามเมนสเตเดียมของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ผมอยากทราบเหตุผลว่าทำไมถึงเปลี่ยน
นโยบายของสโมสรนะฮะที่
ครับ
เราก่อตั้งสโมสรขึ้นมาคือเราต้องการ ให้สโมสรเป็นมืออาชีพมากที่สุดนั้นเนี่ย
อืม ครับ
การเป็นมืออาชีพเนี่ยแน่นอนรวมถึงสนามที่ได้มาตรฐาน
ครับ
นะครับ สนาม main stadium ของธรรมศาสตร์เนี่ยเป็นสนามที่ถือว่ามี facility ที่พร้อมแล้วก็เป็นสนามระดับแนวหน้าของประเทศนะฮะ
อืม ครับเคยใช้เป็นสนามเอเชียนเกม
เคยใช้เป็นสนามเอเชียนเกมแน่นอนนะนั่นคือนั่นคือจุดหนึ่งนะฮะที่ที่ทำให้เราสนใจที่จะมาใช้สนามธรรมศาสตร์ในการเอ่อเป็นสนามเหย้าในการแข่งขันซึ่งเอ่อเราก็
อืม ครับ
ถือว่าเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องเพราะเมื่อ
ครับ
สองสาม เดือนที่ผ่านมาเนี่ยเราได้มีทางสมา สหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติของเอเชีย
ครับ
เอ เอฟ ซีเนี่ยได้มามาตรวจสนามแล้วก็ได้ให้คะแนนเราเนี่ยเป็น
ครับพี่ อืม
คะแนนคือเกรด A
ครับ
คือเป็นสนามเดียวในในในประเทศไทยนอกจากสนามสุพัชลาไสยและสนามราชมังคลานะฮะที่ที่ได้เกรด
อืม
A
อืม
นั่นหมายความว่าสนามนี้สามารถใช้ในการแข่งขันระดับชาติได้
ครับ
นะ เราสามารถที่จะเชิญบราซิลมาแข่งกับอาร์เจนตินาในสนามนี้ยังได้เลยนะ
อืม ครับ
นั่นก็คือนั่นคือเหตุผลที่ เราเลือกธรรมศาสตร์และแน่นอนเนี่ยเราก็อยากจะมาเจาะ
ครับ
กลุ่ม
อืม
ปทุมจังหวัดปทุมซึ่งเราเห็นว่ายังยัง
ครับ
ยังมีทีมฟุตบอลที่ไม่เยอะนักนะฮะยังมียังมีตลาดที่เปิดกว้างให้สำหรับสโมสรเรามา
ครับ
มาผูกมัดใจแฟนบอลใหม่ๆได้นะครับ
อืม ก็ถือว่าเราถือว่าเราเป็นเจ้าแรก
ครับผม
ที่จะมาดึงความสนใจของแฟนบอลนะครับ
ใช่ครับ
ก็ได้ข่าวว่าที่ช็อปเนี้ยมีสกรีนสกรีนเบอร์ที่เสื้อให้กับเอ่อแฟนบอลด้วยตอนที่แบบว่ามีเพื่อนตำรวจแข่งใช่ไหมครับ
ใช่ครับถูกต้อง
ก็อยากจะอยากจะทราบว่าแบบเหมือนกับเออเบอร์ไหนที่แฟนบอลเนี่ยนิยมสกรีนมากที่สุดครับและใครที่เป็นขวัญขวัญใจของแฟนบอล ในสโมสรเพื่อนตำรวจ
ครับ ในปีที่แล้วนะฮะถ้าพูดถึงปีที่แล้วเนี่ยก็ที่ที่มาแรงที่สุดก็จะเห็นเป็นเบอร์เจ็ดนะฮะก็คือชาคริตบัวทองพี่เอ๊ะนะฮะ
ครับ อืม ครับ
น่าจะหลายๆปัจจัยแน่นอนเป็นนักฟุตบอลที่มีพรสวรรค์
ครับ
ยิงฟรีคิกคมกริบ
อืม
ยิงไปให้เราถ้าจำไม่ผิดเนี่ยน่าจะแปดประตูแปดเก้าประตู
อืม เป็นดาวซัลโวของสโมสรหรือเปล่าครับ
เอ่อเป็นดาวซัลโวของสโมสรใช่ครับแล้วก็แน่นอนเป็นศิษย์เก่าธรรมศาสตร์อ่านั่นนั่นเอ่อเป็นเป็นขวัญใจของนักศึกษาที่นี่นะฮะก็เอ่อ
อืม อ่า ครับ
มีแฟนคลับ
ครับ
ชาคริตบัวทองนะฮะที่เยอะค่อนข้างเยอะพอสมควรแต่ในปีหน้าเนี่ยมันก็อาจจะมีคู่แข่งมากขึ้นนะฮะมีมีมีดาวดังมีสตาร์หลายคนที่เข้ามากับสโมสรเราที่อาจจะมาเบียดพี่เอ๊ะขวัญใจของน้องๆนักศึกษา
เยอะมาก อืม
ขึ้นเป็นระดับหนึ่งก็ได้
ครับก็ต้องรอดูกันนะพี่ครับ
ครับ
แล้วสุดท้ายนี้ครับก็อยากจะให้พี่บอลเนี่ยฝากอะไรถึง คนไทยหรือแฟนๆบอลทั้งแฟนบอลชาวไทยแล้วก็แฟนบอลของ อี ซี เพื่อนตำรวจเลยครับพี่
ครับเอ่อ จริงๆแน่นอนว่าพี่ก็อยากให้ น้องๆนักศึกษานะมามาเชียร์สโมสร เอ ซี เพื่อนตำรวจแต่ไม่ใช่ว่า มาจำเป็นที่จะมาเพื่อที่จะมาเชียร์สโมสรของ เอ ซี เพื่อนตำรวจนะฮะเราอยากให้ เน้นว่า ให้มาสนับสนุนฟุตบอลไทยนะครับการแข่งขัน ฟุตบอลไทยอาชีพเนี่ย มีได้แค่ไม่กี่ที่นะที่หนึ่งที่มีได้นั่นแน่นอนก็คือที่เมนสเตเดียมที่ธรรมศาสตร์นะครับ อยากให้ทุกคนเนี่ยมาช่วยเชียร์ ฟุตบอลไทยเพื่อให้ พัฒนาขึ้นไปได้นะฮะการที่ทีมชาติไทยเนี่ยจะประสบความสำเร็จได้เนี่ยมันเกิดจาก จากการที่เราจะมีนักฟุตบอลดีๆขึ้นมาและแน่นอนการที่นักฟุตบอลจะพัฒนาขึ้นมาได้เนี่ยมันมาจาก มาจาก local มาจากชุมชนนะฮะทุกคนที่จะมาช่วยกัน support ทีมของตัวเองนะฮะเพราะฉะนั้นจะหวังว่าน้องๆเนี่ยจะเข้ามา สนุกสนานกับการดูบอลระดับอาชีพที่พัฒนาขึ้นทุกทุกเดือนทุกเดือนทุกปีทุกปีครับ
แล้ววันนี้ก็ต้องขอขอบคุณครับพี่บอลที่สละเวลาแล้วก็ให้เกียรติกับทางรายการของเรานะครับก็ขอบคุณมากพี่
ครับผมยินดีครับ
โอกาสหน้าคงได้เจอกันครับพี่
ครับผมครับ
ครับแล้วตอนนี้ก็กลับไปที่น้องปลากับน้องแทนได้เลยครับ
ค่ะ ทั้งหมดก็เป็นรายการของเราในวันนี้นะคะ หวังว่าคุณผู้ชมคงได้รับความรู้เนื้อหาสาระเกี่ยวกับวงการฟุตบอลไทย
ใช่ อืม
อย่างเต็มอิ่มเลยทีเดียว
ใช่ก็คงชอบกันนะนะก็ติดตามชมพวกเราได้ครับในวัน
ทุกวันจันทร์สามทุ่มถึงสามทุ่มครึ่ง
อะไรครับ แล้วก็เทปรีรันครับวันอาทิตย์ครับสี่ทุ่มสี่สิบห้านาทีถึงห้าทุ่มสิบห้านาทีทางช่อง
Dome Channel วันนี้พวกเราขอลาไปก่อนนะคะ
Channel
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
ไปซ่อมสนามและเย
เย้้
สถานีโทรทัศน์ Dome Channel ร่วมกับ คณะวาร